ขึ้นเลย
แค่จำคนในทุกคนเน่เนี่ย
อ่ะต่อจากคลิปที่สองพี่น้อง
ถ้าขอยังขึ้นเลย
อืมบางหันมันคลิปไอ้
เราหายดีถูกแล้ว
บางหันนี่คลิปอันน้ำมันเอ่อคลิปน้ำมัน มันกินน้ำมันคนไอ้ยมันมันกินน้ำมันกินเงินคน
เราเกียร์เราเกียร์ เกียร์บวกนี่ยังคือเก่า
ตู้น้ำมัน คลิปนี้นี่เป็นการซื้อ
ต้องเอาหลักฐานไหมเราเบิ่งดิ
ซื้อหยังก่อนให้เพิ่น
เราไม่เสียเลยนี่ยังคือเก่าดิเนี่ย
เป็นหยังก่อนซื้อหยังก่อนให้เพิ่นหัวหน้าหัวหน้าคุ้มซื้อหยังให้พระเยซู
เอาไป
โอ้
อ่า
ที่ล่ะ
ย
เทที่ไม่ดีเดียวนี่
บ่ได้เทครับบ่
ที่ทีม
บักบักลาซื้อให้เราเราเททิม
ได้เทครับเรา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 ซื้ออีกกักหนึงครับ กินแล้วเราผู้ละโบก
ห่วย พระเยซูคือเป็นสันว่าบาทนี่
ก็ก็เลยหลักฐานไหมเราเบิ่งนี่เลี้ยงคือเก่านี่ครับ
เออ
ผม
คันคันเราบ่ซื้อให้อีกเด้คันเททิมอย่า
ครับซื้อซื้อตัวเราเรา
อย่าเททิมนะ
บ่บ่ได้ซื้อบ่ได้เท
เด้บ่ได้เทเพิ่นบ่ได้เทนี่นี่
แม่นบ่เนาะ
เราเราเราซื้อให้ทุกทุก
แม่นบ่เนาะบาดนี้
มันบ่แม่นแล้ว
เราเราซื้อตลอด
ที่ถิ่มไปไหนเจ้าถิ่ม
เราเราเป็นคนชั่วตัวเต่าแก่
เออนานไปบอกแล้วจะต้องสัมภาษณ์แล้วนี่นี่
จะเป็นพยานที่
เออเอาเป็นไง
เสียเสียเราเป็นคนที่
จะเป็นจะเป็นจะเป็นพยานเดี๋ยวเห็นรู้เลยบ่
ลองเฮียนได้เราเป็นกรรมการหมู่บ้านเนี่ย
นี่นี่เบิ่งเบิ่งกินพุละบุกเกียทำนี่ล่ะ
ดมเบิ่งดูบักลาดมเบิ่งดูมันน้ำมันมันยัง
พวกกรรมการดู
จงจงมึงมาเป็นหลักฐานนี่เลยขนาดพุละบุกเลยน่ะ
เจ้า
เปิดดมเบิ่งดู
บ่กล้ากินเพราะว่าอย่าเราอย่าละวานนะ
แล้วถิ่มเห็นบ่
มันใหญ่อยู่
แมันแล้วได้ถิ่มบ่เจ้า
บ่บ่บ่
เจ้าพยายามปากกาเจ้าต้องพิจารณา
บ่อืมอืม
ไม่เทหรอกบ่เท
เพราะเพราะว่าอย่า
ชอบเด้
อืม
ละวา
เดี๋ยวเรา
อย่าอย่าละวา
เจ็บไหมเราไปชอบมึงได้
นานนานผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบกรรมการเมื่อวานจะต้องรับ
กรรมการหมู่บ้านเนาะ
อย่าอย่าละวาก็เลยจงมาไว้คือเก่านะ
เจ้าเป็นกรรมการหมู่บ้านเจ้าต้องรับผิดชอบ
จงมาไว้ซ้ำเก่า
เออ
เด้
นี่
เอา
ที่เราผมดื่มแช่วะ
รอยพันอะมึงมึงมีหลักฐานอยู่เพราะว่ามันก็
อืม
แม่
จงไว้ซ้ำเก่า
มันก็เหลือมันก็เหลืออยู่ผู้ละเปียกเปียก
เออ
เออนั่นล่ะกินแล้วพูดละเป๊ก
อันนี้มาสัวกันเลี้ยงเราเด้อเออโซ่โซ่เนี่ยมาเอาผู้ใดบ้านนี่มาหันน้ำมัน
บัดนี้เหลือซ้ำเก่า บ่บ่ทันมีคนกิน
เออ
ก็ก็เลยจงไว้เป็นหลักฐานว่า
อ่า
ซ้ำนี่ล่ะอัน
แม่น
อื
อย่าเสียว่าขี่ตัว
ม เออเอา
เดี๋ยว เปียกอะ
เสียว่าขี่ตัว เสียว่า
บักลาต้องพิจารณาด้วยนี่
เสียว่าลูกน้องขี่ตัวอีก
เออพิจารณาพิจารณา
เอาลูกพี่ต้องพิจารณาด้วยว่าบ่ได้ขี่ตัว
หัวหน้าคมบางเรื่องบางเรื่องมันก็
หัวหน้าคุ้มนี่ต้อง
เออ
ว่าบางเรื่องมันก็จริงบางเรื่องมันอาจจะบ่
ดูแลลูกซก
ต้องดูแลดิ
จริง มันก็ได้
ดูแลให้ครบนะ
เออ บ่ได้ขี่ตัวดิอันนี้จงมาไว้เป็นหลักฐานบักครั้งเด้บ่กล้ากินเพราะว่าหยังเดี๋ยวอีกตุ้ยละ
เออ
มันบ่แม่นดอก
นี่นี่เฮาเฮากินพุละเปียก
อืมมันเปียก
มันนี่มันเหลือซ้ำเก่านี่ดมเบิ่งของแท้
อืม
เจ้าที่ทิม
ดิ บ่บ่ดมเบิ่งดมเบิ่ง
อืม เอาบาดนี้ไม่ใช่เจ้าเฮ็ดจังไหน
ดมเบิ่ง เจ้าดมเบิ่งหัวหน้าดมเบิ่งของแท้หัวหน้า
ผู้สั่งซื้อให้อย่างนี้แล้วที่ทิม
บ่บ่ดมเบิ่ง
เอาบาดนี้โดน
บัลลังก์ประเทศบัลลังก์บ่มาซื้อให้ได้เพิ่น
เออแม่นครับบัลลังก์บ่ต้องซื้อแล้วกันมันเป็น
ฟังฟังเบิ่ง ผม ฟังฟังฟัง
บ่ซื้อ
ฟังฟังดู
หัวหน้าฟังฟังก่อนเฮากินพุละเปียกบ่
เออ
พุละเปียกมันเหลือซ้ำนี่แหละ
มันบ่แม่น
เจ้าดมเบิ่งก่อนเจ้าดมเบิ่งก่อน
เอา
ดมเบิ่งคันบ่แม่นของแท้ข่อยซื้อไหม
ของแท้ว่า
น่านแม่นบ่
เจ้าบ่ต้องเที่ยวผู้หาเลยอย่างนี้แล้วที่เราบ่กินเอาเจ้าว่า
ของของแท้บ่ เฮากินพุละเปียกมันเหลือซ้ำนี่เด้
เอาแล้ว
เดือดร้อนคนกรรมการนึงมา
แม่งพุ่นแท้เฮาต้องเดือดร้อนกรรมการได้บ่เนี่ย
เดือดร้อนแล้วเพราะว่าเจ้าเททิมน่ะเราว่า
เฮาเฮาต้องไปเอิ้นกรรมการเอิ้นผู้ซอยมาเนี่ย
เออ
เจ้าเสียเสมียวกรรมการเบิ่งดี
บ่แม่นเจ้าฟังก่อนเจ้าซื้อข่อย
กรรมการเบิ่งดี
อืมเอา
เอาเบิ่งดีๆเอา
เบิ่งบ่
เบิ่งกรรมการ
เจ้าเจ้า
ตั้งหัน
เอาเบิ่ง
เบิ่ง
ตั้ง
ดี
แล้วเบิ่งแล้วมันก็มันก็
หันปลด
เจ้าซื้อเบิ่งเบิ่ง
มันก็กินพวกเบรก
งั้นปลดอย่างเดียว
เอาให้เบิ่งให้กรรมการเบิ่ง
เออ
มันมันเหลือซ้ำนี่เขากินผู้ละเบรกพอดี
บอกให้กรรมการเบิ่งดีๆเอากรรมการ
ข่อยพันกินนี่นี่มันเหลือ
อืม
ตรวจสอบดู
ซ้ำเก่า
เออ
เออ
ให้ให้กะ
ว่าเราที่ถิ่มบ่
อันนี้อันนี้กลางบ่มันเหลือซ้ำเก่าบ่
เออ
ไม่ได้กินดอกเพราะว่าเพราะว่า
เขากินผู้ละเบรก ให้เพิ่นประเมินเบิ่ง
เพราะว่า
ประเมิน
เพราะว่ากินพวกเราพวก
เออ
ผู้ละเบรกเออ
เราเบรกเนาะมันมันเหลือหนึ่งเบรกสองเบรก
มันแม่นบ่หัวหน้าเบิ่งหัวหน้าคุมเบิ่งเออ
กินมาข่อยบ่กล้ากินเนาะ
เบิ่งดีๆ
ใส่ดูเอามาให้พยาบาลเบิ่งดูมันเป็นจังไดนี่
ให้ให้พยาบาลเบิ่ง
แต่
เอา
บ่
พยายามพยายามมึง
จับจับ
กินผู้ละเบรกแล้วมันเหลือ
ดูมันเราที่ถิ่มบ่
ไป
เท่านี้บ่
มาไทย
เอา
อ่ามันเดี๋ยวพยาบาลเบิ่งก่อนเนี่ย
เอา ประเมินบ่
บักลาต้องพยาบาลเบิ่งก่อน
เออ
เออ
ตัดสิน
ว่าเออ
พยาบาลเออ
ก่อนนะ
เออเอา
พยาบาลมึงดูเอา
เนี่ยบักลาซื้อให้เพิ่นแมันบ่
เออ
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 ซื้อให้เพิ่นยังคิดเนาะ
เออมีสิทธิ์
บัดนี้กินผู้ละเบรกกับเราล่ะ
บัดนี้เบิ่งสิฟัง
อืม
เพิ่นอาจสิร่วมหัวกันเด้
น่า
ว่าบักลาเด้เราต้อง
อืมเอา
พิสูจน์เบิ่งบักลาดมมันก่อนดมมันก่อน
ดมดมบ่กันของแท้บ่
ดมบ้องแล้วนี่มัน
เอา
ของของแท้บ่
บ่แม่นเด้เอา
นี่แหละตัว
มันเป็นเป็นของแท้บ่
เจ้าเทถิ่มมันบ่ของผม
เออเข้าข้างกันเนาะ
โอ้มันเป็นของแท้บ่ดมบ่ของแท้บ่
เหนียว มันก็แม่นที่ดีนี่หรอ
น่า
เออนั่น
เจ้าเรามันมันเกี่ยวกับเราผม
ข่อยบ่กล้ากินกันย้อนว่าจะยันจะวางที่ล่ะ
เออ เฮ้เราได้จังไหนเนาะพยสิทธิ์นี่เนาะ
แล้วเออ เอออันประมาณนั้นสองเบรกได้บ่ฮึที่กินมาน่ะ
อืม
อันอันนี้เพิ่นผู้ใดต้องรับผิดชอบเนี่ย
ที่มันเหลือ เอ๊ะผู้ใดผู้ใหม่ผู้ใหม่
การบ่รับผิดชอบ
เอากรรมการเจ้า
ผู้ใหม่กรรมการรับผิดชอบ
ให้
รับผิดชอบไปเลยเจ้า
กรรมการรับผิดชอบยังไงกรรมการ
รับผิดชอบเจ้า
ไม่ได้กินน้ำเนาะ
หัวหน้าเปรมว่าเจ้า
เอ้า
แต่ว่า
เออ
เราเทเราทิม
แต่ว่าเราเห็นว่ามันมันไม่เหล่าดีป่ะที่เหลือมามันก็ไม่เหล่าอีหลี
เอา บอแมน ความรับผิดชอบอยู่กับกรรมการ
เออ
อืมก็กรรมการล่ะ
บ่ที่ตอนที่เหลือมามันก็เหล่าอีหลีเด้
นั่น แมนครับผม
เออ
เป็นจังไหนบัดนี้
แต่ว่าแต่ว่ากิน
เฮ้ยเลย
ก็ต้องกรรมการเนี่ยบัดนี้
กินพวกกินพวกเบรกสองคนก็สองเบรกแล้ว
แล้ว แล้วแล้วผู้ใดเป็นหัวหน้าคุ้ม
ผมนี่แล้ว
หัวหน้าคุม
ว้ายก็หัวหน้าคุ้มแล้วบัดนี้นี่
เนี่ย
บัดนี้แต่ว่าเราตกลงว่าของ
บ่แม่น
เออ
ผู้ใดเอา
ไปที่ประเทศเรา
เอา
ขึ้นเบิ่งหนัง
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยว
มันดอกมันต้องเต็มขวดนี้อันนี้เจ้าเทถิ่ม
บ่บ่ มันมันนั่งเต็มขวดบัดนี้เขากินพุลเปก
อ่า
แม่นบ่
กินไปแล้วพลเปียกเดียวมันที่เหลือ
บัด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 นี้
แล้ว
เจ็บหมดคือเขาบ่ได้
มันยังทำนี้ บัดนี้หัวหน้าไหมรับผิดชอบเด้อ
เออ
เออ
เอา
นานเอา
ทำด้วยชอบ
หัวหน้าไหมรับผิดชอบเพราะว่ามันยังทำนี้เขากินพุลเปก
เออนั่นทำนี่ นั่นเดี๋ยวนี่นี่แหละมันเป็นประเด็นแล้วเนี่ยเอา
คัน คันคันว่าตัวดวมเบิ้งมันก็เป็นของแท้บ่
ของเท
น่า
ของแท้
ของแท้หัวหน้าไหมดำดวมดูนานของแท้บ่หัวหน้าไหมรับผิดชอบ
สิรับผิดชอบยังไงเพราะว่าตอนเทกันไม่เห็นน้ำเนาะ
นานแสดง
ไม่เห็นตอนตอนนี้ตอนนี้ไม่เหลือซ้ำนี่ไม่เห็นก็ว่าก็ก็ว่ากินไปพ้นระเบียกแล้วมันก็เหลือซ้ำนี่ละเอา
เอา อย่าใหญ่ยากวันพยาบาลนะวนาเด้อ
แสดงว่า
วนาครับผมครับ
แสดงว่าหัวหน้าคุม
ต้องกรรมการละ
เออ
หัวหน้าคุมตู้พยาบาลเนี่ย
ต้องกรรมการละ
แม่นเดี๋ยวกรรมการรับผิดชอบยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกูซื้อกันอย่าให้ยากพยาบาลเด้อพนาคุมเด้อเออนั่นเห็นว่าเพิ่น
แม่น บ่ยากดอกบ่ยากบ่ยาก
หัว
ปฏิเสธ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนหัวหน้าคุมเสียยากพยาบาลปะเนี่ย
บ่
นั่น
บัดบัด
กรรมการนี่แหละยาก
นานกรรมการไหม อยู่ที่กรรมการไหมถือ
เอา
พูดกรรมการ
ไว้ขวดอ่ะ
มีมาให้ยากแบบไหนเพราะ
ไหมล่ะบัด
เอา
ว่าตอนตอนเทกัน
กรรมการไหมหัวยากแล้วปะ
เออบ่ได้ดอกบ่
กรรมการบ่
เนี่ยเอา
ได้ดอก
เห็นเด้
เอา
มันเต็มขวดดิ
เออบัดนี้
เออกรรมการเนาะ
อ้าว
มันไม่ใช่เบิด
บ่ได้บ่ได้ตรงไหนก็ต้องกรรมการ
ต้องต้องต้องกรรมการบัดนี้
นานเจ้าตัวเห็นในกระซามเจ้าตรงไปมันเจ็ม
พยาบาลบ่ได้ผิดชอบ
เวลาบ่เดียวดอก
เอ้ยผมก็รอดแล้ว
พยาบาลบ่เกี่ยว
เออ
อยู่กับกรรมการเดียว
นั่นเห็นบ่
เอากรรมการ
มาดิมาดิ
นาน
บอกจะดิเราก็ได้ได้ได้กินน้ำกันบ่ได้กินน้ำกันบ่
เอา
บักลาได้กินบ่พะนะ
ได้กินบ่
บ่ได้กิน
ฮะ
ไอ้ไหมแบบใดเนาะกรรมการ
งานกรรมการลำบาก
เอา
ปลดมาปลดมาเอาแบบปากกามามื้อนี้ปลดมื้อนี้ละ
แล้วปะเนี่ย
อ่า
เจ้าเจ้าได้กินเบรกหนึ่งบ่
ได้กินบ้านเราเราก้าวได้กินน้ำ
เอาสิ ผมมา
เจ้าได้กินเบรกหนึ่งบ่
ประสิทธิ์บ่ ก้าวได้กินบ่
ปลด ปลดหัวหน้าคุ้มดีกว่า
ได้กินน้ำไม่เดียวนี่
อ่า
งานเบรกหนึ่ง
ได้กินเหนียว
เอ้า
บัดนี้คนละเบรกบัดนี้มัน
กินน้ำไม่
อ่า
เอ
เดียวนี่
ยังทำนี่แสดงว่ากรรมการกินเบิดแม่นบ่
อ
เรากินกรรมการ
แม่น
กรรมการไม่กินเหล้าขาวครับ
เดี๋ยวฟังฟัง
นาน
นะกรรมการไม่กินเหล้าขาว
ฟังหัวหน้าเพิ่นเพิ่นสิ
ต้องต้อง
ครับ
พิจารณาเบิ่ง
เราบอกให้เราบอกเราบอก
เออ
แม่นบ่
หัวหน้าคมนี่สิให้ผู้ใดรับผิดชอบเรากักนี่เอา
หัวหน้าคุมเสียไปแล้วพี่ชอบบ่
กรรมการแล้วก่อน
นั่น
นานกรรมการไหม
มันก็ต้องเจ้า
รับผิดชอบ
กรรมการไหม
เราไปสอบตัว
รับผิดชอบแบบไหนเพราะว่ากรรมการไม่กินเหล้าขาวเนี่ย
นั่นละต้องรับผิดชอบบ่
ต้องซื้อคืนต้องซื้อคืน โอ้ต้องเอา
มาได้มาได้กันเขาตัดสิน
ต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบ
แล้ว
แบบใดเว้าเว้าเว้ามา
เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้กิน เออ
เว้ามา
รับผิดชอบด้วยกรรมการ
ให้กรรมการไหมรับผิดชอบเถอะ
เออ
ว่าหันหน้าไปทางพุทธ
เจ้าต้องกินด้วย
นานกรรมการไหมรับผิดชอบ
เจ้า เจ้า เจ้ารับผิดชอบผมตอนผมด้วย
เดี๋ยวเราชอบส่วนไหนเอาส่วนไหนเอา
มันเบิด
ส่วนที่ว่าที่เราผมกิน
ที่ขาดเหลือเจ้ะ
เออ
เอออย่างเนี้ย
ไผทิมไผเททิมตัวนี้นี่
หมอยี่สิบ
นั่น
แน่
ผู้ใดคิดอีก
คำว่ากรรมการไหมบัดนี้คือหันหน้ามาหาพระสิทธิ์
ไม่เสียเสียเสียไม่ได้ให้ให้กรรมการไม่รับผิดชอบนะ
บอก ถ้าพูดรับผิดชอบยังไงคือหันหน้ามาหา
เออ
เอาที่เจ้าต้องไอ้เจ้าต้องกันเจ้า
พระสิทธิ์ ไปซื้อมาใหม่ดิ
บ่เจ้าต้องไอ้เบิ่งดีๆว่าเราอันขวดนี้มันไอ้มันได้เทสบ่
นี่บัดบัดนี้
เบิ่งดีดูกรรมการ
เบิ่งดีๆกรรมการเมา
ผู้ใดที่รับผิดชอบอะบอกเราดูพีนะดี
ให้กรรมการไหมเลยครับ
กรรมการต้องตัดสินแล้ว
ให้รับผิดชอบ
ตัดสินใจได้ปะเนี่ย
ต้องต้องเบิ่งต้องเบิ่ง
กรรมการ
ถ้า
เออต้องเบิ่งให้ดี
ถ้าว่า
ผู้ใหญ่บ้านบ่เกี่ยวบ่บอกบ่ผู้ใหญ่บ้านบ่
เออพยานมาเกี่ยวต้อง
ตอนนี้ลำ
เกี่ยวเอา
กรรมการละ
ลำบากใจพี่ไหมเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านบ่เกี่ยวเนาะว่าน่ะเนาะเออบ่เกี่ยวนะบอก
เออ
ลำบากพี่ไหมแล้วเจ้า
หัวหน้าคมหัวหน้าคมนี่ได้
พี่จะน่าดีเดียว
ได้กินน้ำเขาอยู่เปียกดึงมา
อืมอย่างนึง
ไม่ว่าเราเกี่ยว
เปียกดึง
บอก
เออ
เอามันนี่ยันมันมาสอนอีก
มันนี่ไปเสียกันได้กินอยู่เปียกดึงมา
จะหันหน้ามานี่
แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมาสอนอีกแล้วเดี๋ยวหันไปหันกันกองหันไป
ว่า หัวหน้าคม
มาสอนอีกแล้วเนี่ยเบิ่งนู่น
คนละเบรกเออคนละเบรกคนละเบรก
หัวหน้าคมได้กินเปียกดึง
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งหัวหน้าเจ้าบอกเจ้า
ไปเสียกันเปียกดึง
แมน
บอกเคลียร์เลยเคลียร์
มันก็ต้องลดลงดิ
เรากับเบรกหนึ่งผมกับ
เคลียร์หัวหน้าเคลียร์
อ่า
เบรกหนึ่ง
มันก็ต้องลดลงที่มันเหลืออยู่ซ้ำเก่าบ่ได้
เออเคลียร์เลยเคลียร์ ประตูไป
ก็เลยเก็บหลักฐานไว้นี่แหละ
อ่า
ก็เลยประกาศกิน
หัวหน้าคม
อืม
ถ้าหัวหน้าคมกินเปียกหนึ่งไปซื้อกินเปียกหนึ่ง
หัวหน้าวางสันไปเลย
มัน
มันจะเหลือซ้ำเก่าไปมันก็ต้องลดลงดิ
มันต้องให้หัวหน้าทางเบิ่งดูว่า
เอาเอาสิไปเอาหัวหน้าศักดิ์
มัน ไม่ มันไม่เราผมสิเหมาหัวหน้า
มาพิจารณาดูว่าใครเป็นคนผิดหัวหน้าไหมหรือใครก็ตาม
จะว่า
เอา
มันนี่เนี่ย
ต้องพิจารณาหรือผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ นี่ผู้เชี่ยวชาญ
เออเบิ่งดูว่ามันเหลือจาก
ว่า
เขากินไปประมาณจากเบรก
ไปเสียเทที่เหมาจะว่าผมเสียหลังให้พวก
เขากินไปประมาณจากเบรกที่เหลือนั่น
กับตัวนั่นเนี่ย
นี่
สุดแล้วนั่น
เออ
ชื่อตรงนะ
เออ
เออ
อืม
ดมมาดูของแท้ป่ะ
มันคืออะไร
มันคืออะไรเอามันเกิดบ่มึงเอา
ดมมาก่อน ของแท้ป่ะ
โอ้เหล้าขาว
โอ้
แต่ว่าพี่เสียเราแต่ว่าพี่ที่อันไอ้ที่เราทิ้ม
บอกหัวหน้า
อืมนั่น
บาดนี่
บอกหัวหน้า
มันเลยเป็นประเด็นตอนนี้นี่
เออ
นี่แหละมันเป็นประเด็นนะบัดนี้เลยบอกว่า
ไม่สิทธิเราเทียมเดี๋ยวมันจะให้กรรมการไม่รับผิดชอบรับผิดชอบหมองไหนนี่เลย
เอออยากอยากให้พิสูจน์ว่าอืม อยากให้พิสูจน์ว่า
ให้ก็มา
แต่ว่าถามว่าได้กินไม่ได้กินอยู่นะ
เราเรากักนี่กินผลเบรกบัดนี้
โอ้เราเวีย
มันยังซ้ำเก่าแต่ว่าบัดนี้ไฟไหมรับผิดชอบ
เราไปสอบตัววัน
ต้อง
นี่
นี้
อยู่กับกรรมการตัดสินใจ
กรรมการตัด ต้องต้องต้อง
อันนี้เป็นเรื่องที่สองของเรื่องมาหันนี่ตู้เรียกว่า
อืม
ก็ตัดสินใจแล้วว่าแต่ถามว่าท่านนี้ได้กินบ่ได้กิน
ปั๊มน้ำมันอะไรมา บัดนี้นี่มักเรื่องเราอีกละ
เราเรา
เออเราเราว่าเอาให้แล้วบัดนี้เราเนี่ยอืม
เราก็ได้กินแล้ว ท่านนี้ก็ได้กินแล้ว มันนี่เราไม่ได้ให้เหลือคือก็ไม่
คุณระ
หัวหน้า
ได้ไม่ได้
เบียกับเรา
เออ
เพราะว่าต่างคนต่าง
สิเนี่ย
ตัดสินตัดสินตัดสินอย่าให้ยาก
กินมื้อเดียวซ้ำนี่
เอาเจ้าเจ้าเจ้าดมเบิ้งว่ามันของของแท้บ่
ผู้ใหญ่บ้าน เออ
ผมเป็นเจ้าภาพเป็นคนกลาง
ดมเบิ้ง เจ้าเจ้าบ่
เบิ่งเจ้าภาพ
ผมรู้ว่า
บ่แม่น
คือมันเจ้าภาพ
เจ้าต้อง
ผมเป็น
รับ
ดมเบิ้ง
เจ้าภาพผมเป็น
ผิดชอบวะ
ผมเบิ่ง
หัวหน้า
คนกลาง
แล้ว
เดี๋ยว
ของแท้บ่ดมเบิ้
ผมว่า
ต้อง
งดมเบิ้งดมเบิ้ง
เราขาว
ของ
เรา
ต้องให้
แท้บ่
เขากัก
หัวหน้าซักไอ้พิสอบ
นั่น
เดี๋ยว
ต้อง
ของแท้บ่
หัวหน้าซักกัน
รับผิด
นั่นนั่น
ต้อง
ชอบจะเอามาอีกเลย
นั่นนั่น
เอาแล้วไปชอบเด็กเขาก็มา
ต้องให้ บ่
นั่นนั่น
อาบน้ำหก
บ่ได้
นั่นนั่น
ก็น้ำอาบน้ำหกก็เลี้ยวเลยไหม
เจ้าภาพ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 
บ่ได้บ่ได้
ต้องให้หัวหน้าซักไอ้รับต้องเอาให้ต้อง
เออ รับผิด
เอา
ให้
ชอบ
คือว่า
เอาจั่งซี้
รับผิดชอบก็
อืม
สิให้หัวหน้าคุ้มหรือว่าเจ้าภาพ
คือ
รับผิดชอบ
ให้หัวหน้าคุ้มตัว
หัวหน้าคุ้มวางสั้นต้องดมมือก่อนดมมือก่อน
ตามหัวหน้าคุมบักลาไปเอามาเนี่ย
อืมดมมือก่อน
บ่
จะให้หัวหน้าคุมนั้นเจ้าภาพคนรับ
ไอ้จะว่ามารับ
เออ
บอย
ตัว
เจ้าภาพผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมก็มา
บ่แมนหัวหน้าคุ้มดมมือก่อนดมเบิ่งเป็นของแท้บ่ดมเบิ่ง
แสดงว่าปีเสร็จที่เรา ผมซื้อให้เราก็มันเรา มันเรามันเสียเตรียมไม่จะภาพเอา
บ่บ่ บ่บ่หัวหัวหน้าดมมือก่อนเป็นของแท้บ่
ผมบ่รู้ ผมเป็นเจ้าภาพ
ดมเบิ่ง
ผมเป็นเจ้าภาพ
ดมเบิ่ง
ผมบ่รู
เออ
ของของ
้
ละ
แท้บ่
เออเอาพี่น้องเอ้ย
ผมหกก็มาอาบน้ำหกก็เลี้ยวนี่หนาว
นี่แหละเป็นคือสู้
ของแท้
เนี่ย
กันนะ
บ่
มี
คือเราหัวหน้าคุมเนี่ยเนาะ
อืม
แล้วแล้ว
เออเราสงสัยว่าพญาศรีเทียเรา
คำอืม
เดี๋ยวเราถิ่ม
แต่ว่าผู้รับผิดชอบคือพกรรมการไหม
กรรมการไหม
อ่า
ผู้รับผิดชอบน่ะ
บัดนี้กรรมการมากว่าไรบัดนี้พอเจ้าภาพมากก็ต้อง
เออ
เจ้าภาพผมมาเจ้า
เจ้าภาพ
เออบัดนี้เจ้าภาพจะรับผิดชอบอีกละ
ภาพบ่รู้เรื่อง
บ่
ผู้ใหญ่บ้านบอกเกี่ยวนะบอก
เออบ่เกี่ยว
เออบอกยังไม่
แม่นบ่
พยาบาลบ่เกี่ยว
นั่น
พพยาบาล
เจ้าภาพเขาบ่รู้เรื่อง
ฟังฟังแม่นบ่นพยาบาลจับกินเดียแม่น
ผู้ใหญ่บ้านบอกเกี่ยวนะ
เจ้าภาพ
พยาบาลลักกินบ่
เออบักลาครับผมบอกว่าดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบักลาผู้ใหญ่บอกเกี่ยวนะ
พยาบาลพยาบาลบ่กิน พยาบาลบ่เกี่ยว
แม่นบ่
เออเออ
เอากรรมการไปนี่
บ่นพล
น่า
ให้พยาบาลดูเบิ่งแม่น
เจ้าภาพเขาบ่เกี่ยวเจ้าภาพผมน้ำหกก็
พยาบาลก็เบิ่งแล้ว
เออ
มาเนี่ย
ว่าแม่นอยู่
นั่นเออมันต้องฉีดว่ะ
อืม
อืมมันต้อง
มันต้องเขากันต้องปลด
มันต้องตรงชิ้นแบบสิ
บ่บ่บ่แม่นพยาบาลลักกินนี่ถามมาดูเดี๋ยว
บ่
เออ
พยาบาลเราบ่เกี่ยว
นั่นบ่เกี่ยวเจ้าจะมาบังคับผม
โอ้ยตาย
อืมยังว่าบ่เกี่ยว
แสดงว่าความผิดอยู่กับกรรมการไหม
เออ
น่า
กรรมการไหม
เอาแล้ว เอากรรมการถือขวดไว้เอา
เอาละ
ดูคนไปเนาะ
ฝา
ได้ขึ้น
ฝา
ฝาฝาฝา
ศาลแท้กันเป็นแบบนี้
เอาฝาขวดไว้พร้อม
นั่นได้ขึ้นศาล
เอาเจ้า
ความผิดอยู่กับกรรมการไหม
อืม
เออกรรมการไหมมัน
ขึ้นศาลไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านที่ไหนเอาบันทึก
ศาลไทยทง
อันนี้
สัญญามา
เออศาลไทยทง
อันนี้เฮ็ดเองเอา
เอาเอาสิละอัน
ขึ้นศาล
สรุปสรุป
อ่าสรุป
ต้องขึ้นไทย
เออ
เออ
สรุป
ฟง
เอา
ว่าจะไหน
สรุปวะ
สรุปเอาไปเลยตาสรุป
จะไหนเอา
สรุปด้วย
สรุปว่าผู้ใดผิด
สรุปว่า
ได้ไหมเดี๋ยวหันหน้ามาพี่
ผู้ใด
ผู้ใดผิด
ไปผิดเอา
เนาะ
เรา
กรรมการไหมเดีย
ต้องต้อง
เราพิจารณาแล้วมา
ต้องกรรมการต้อง
เราพิจารณาแล้วมา
เออต้องพิจารณาต้องไปต้อง
เดี๋ยวถามกัน
เอา
พิจารณา
ผู้ใดผิดกรรมการไหนคือผู้ใหญ่บ้าน
สุดท้ายก็จะให้ทั้งพนาคมเพิ่นในพี่หน้า
เจ้าภาพบ่รู้เรื่องเจ้าภาพหกมาเมื่อกี้เนี่ยเจ้าภาพรู้กิน
เออ
บ่จะพาบ่บ่เกี่ยว
บ่รู้เรื่อง เออเขาเกี่ยวน่ะหลอดตายแล้วกู
หัวหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าแม่นแม่นกรรมการไหมหรือผู้ใหญ่บ้านผิด
ว่าหลอดแล้วบัดเฮา
บ่ต้องกรรมการไหมต้อง
น่า
เออ
เขาเอาเลยมัน
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้
เอาเอา
เอาเอาล่าซาล่าซา
บอกพี่น้องบ่บอกบอกพี่น้องบ่
บอกดู
กับ
บอก
ว่า
พยาบาลบ่เกี่ยว
เมื่อมันพยาบาลบ่เกี่ยว
บอกกล้องบอกกล้องพยาบาลบ่เกี่ยวครับผม
ต้องพยาบาลไหมครับ
เฮ้ยไหมผิดผู้เดียว
ให้ไปไม่เบิ่งก่อนว่า
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พอกันไหม
นั่น หันไปพูด
ที่ไปทำนี่
บอกแห้งคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ
อืม
ปีหน้าพรไหม
บ๊าย
ปีหน้าฟังไหมครับ
อ่าเยี่ยม
ถ้าตอนนี้เฮ้ยไหมผิด
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
โอเค
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นคลิปกัน.